บ้านของแม่ผัวเป็นบ้านไม้หลังใหญ่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านที่เงียบสงบ แม่ผัวชื่อยายบุญเป็นหญิงสูงวัยขยันขันแข็ง ลูกชายของยายบุญชื่อไอ้ทองเป็นชายหนุ่มทำงานหนักไม่เคยบ่น ส่วนลูกสะใภ้ของยายบุญชื่อสายหยุดเป็นสาวหน้าตาดีแต่ขี้เกียจเป็นที่หนึ่ง ตั้งแต่เช้าจรดเย็นยายบุญขยันทำงานบ้านไม่เคยอยู่เฉย แต่สายหยุดกลับเอาแต่นอนเอาแต่นั่งเอาแต่เล่น เช้าขึ้นยายบุญตื่นไปกวาดลานบ้านสายหยุดยังขดตัวใต้ผ้าห่ม แม่ผัวตำข้าวสะใภ้หาวอดอยู่ที่แคร่ใต้ถุน แม่ผัวหุงหาอาหารสะใภ้เปิดพัดลมนอนบนแคร่ไม้ ยายบุญเคยเอ่ยปากบอกให้ช่วยทำงานบ้าน แต่สายหยุดกลับทำเป็นไม่ได้ยิน บางวันก็ทำทีว่าไม่สบายบางวันก็แกล้งปวดหัว แต่พอตกเย็นกลับแต่งตัวออกไปเดินตลาดสบายใจ ยายบุญบ่นให้ไอ้ทองฟังหลายครั้ง ไอ้ทองกลับหัวเราะบอกว่าเมียยังเด็กเดี๋ยวก็ขยันขึ้นเอง ยายบุญมองหน้าลูกชายอย่างเอิมระอา วันหนึ่งยายบุญให้สายหยุดช่วยซักผ้า สะใภ้ทำหน้าเบ้บ่นว่าแดดร้อนมือจะพัง สุดท้ายยายบุญต้องซักเองสายหยุดนั่งชี้นิ้วอยู่ไกลๆ พอถึงเวลาอาหารเย็นทุกคนกินข้าวกันพร้อมหน้า ยายบุญตักข้าวให้ไอ้ทองตักกับให้ ส่วนสายหยุดยื่นจานให้ตักให้ตลอดไม่เคยขยับมือทำเอง บางวันยายบุญไปตลาดแต่เช้ากลับมาบ้านพบว่าสะใภ้ยังไม่ลุกจากที่นอน บ้านรกเป็นรังหนูข้าวของเกลื่อนกลาด ผัวกลับมาเห็นก็แค่หัวเราะบอกว่าเดี๋ยวเมียค่อยเก็บ แต่จนค่ำบ้านก็ยังรกเหมือนเดิม ยายบุญเริ่มอ่อนใจ แต่สายหยุดยังสบายใจเหมือนเดิม วันหนึ่งยายบุญล้มป่วยนอนซมอยู่บนแคร่ สายหยุดยังคงนั่งส่องกระจกทาแป้งไม่ทุกข์ร้อน ยายบุญมองลูกสะใภ้แล้วถอนหายใจ เรื่องราวของสะใภ้ขี้เกียจจะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องรอติดตามกันต่อ ยายบุญล้มป่วยนอนซมอยู่บนแคร่ สายหยุดเดินผ่านทำเป็นมองไม่เห็น ไอ้ทองกลับจากนาเห็นแม่ซูบซีด รีบเข้าไปถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง แม่ไม่สบายเมียเอ็งดูแลบ้างหรือเปล่า ยายบุญถามเสียงแผ่ว ไอ้ทองหันไปมองเมีย สายหยุดยังนั่งตัดเล็บไม่สนใจ อ้าวหยุดเมียเอ็งไม่ช่วยแม่เลยหรือ ไอ้ทองถามเสียงแข็ง สายหยุดเบ้ปาก ถอนหายใจ ก็แม่เอ็งไม่เรียกข้าจะรู้ได้ไง ยายบุญได้ยินถึงกับน้ำตาตก แต่ไม่พูดอะไร ไอ้ทองเริ่มไม่พอใจ แต่ก็ไม่กล้าว่าเมียแรง ตกค่ำยายบุญไอหนัก ไอ้ทองลุกขึ้นต้มยาให้แม่ สายหยุดยังคงเอนตัวนอน มือกดพัดลมให้แรงขึ้น เมียเอ็งนี่ใจดำแท้ ยายบุญพึมพำกับลูกชาย ไอ้ทองได้แต่ก้มหน้า ไม่กล้าหือกับเมีย รุ่งเช้ายายบุญพยายามลุกขึ้น เดินโซเซไปหยิบไม้กวาด สายหยุดยังนั่งกินขนม มองแม่ผัวทำงานตาปริบๆ ยายบุญกวาดบ้านไปไอไป สายหยุดทำเป็นไม่เห็น ไอ้ทองนั่งมองเมีย หัวใจเริ่มหนักอึ้ง วันหนึ่งญาติจากหมู่บ้านข้างๆ มาเยี่ยม พอรู้ว่ายายบุญป่วย ทุกคนช่วยกันทำงานบ้าน แต่สายหยุดยังคงเฉย ญาติญาติมองหน้ากัน กระซิบกระซาบ สะใภ้บ้านนี้ทำไมขี้เกียจจัง ยายบุญถอนหายใจไม่ตอบอะไร ตกดึกไอ้ทองนั่งคิดคนเดียว มองหน้าเมียที่นอนหลับสบาย ใจเริ่มครุ่นคิดหนัก เขาควรทำอย่างไรกับเมียขี้เกียจคนนี้ดี ไอ้ทองนั่งมองเมียที่หลับสนิท ถอนหายใจเฮือกใหญ่ คิดไม่ตกว่าจะทำยังไงดี สะใภ้บ้านอื่นขยันขันแข็ง แต่เมียของเขาเอาแต่นอน รุ่งเช้ายายบุญยังคงไอหนัก ลุกขึ้นเตรียมจะหุงข้าว สายหยุดเดินผ่านแกล้งทำเป็นไม่เห็น เดินไปหยิบกระจกส่องหน้าตัวเอง ไอ้ทองเห็นแม่ลำบาก อดทนไม่ไหว หยุด นี่เอ็งจะไม่ช่วยแม่ข้าหน่อยหรือไง สายหยุดชะงักหันมามองผัว ทำไมต้องข้าด้วยล่ะ สายหยุดพูดเสียงยาน ก็แม่เอ็งป่วยเอ็งก็ช่วยสิ ยายบุญได้ยินถึงกับน้ำตาตก ข้าเลี้ยงลูกชายมาให้มันเป็นผัวไม่ใช่เป็นพ่อบ้าน ยายบุญพูดเสียงแผ่ว สายหยุดยักไหล่ ทำเป็นไม่ได้ยิน ไอ้ทองโกรธจัด แต่พยายามข่มใจ หันไปหุงข้าวเอง สายหยุดเดินไปนั่งไขว่ห้าง พัดพัดให้ตัวเองเย็น ตกเย็นยายบุญจับไข้หนัก ไม่มีใครช่วยดูแล ไอ้ทองนั่งเฝ้าแม่ทั้งคืน ส่วนสายหยุดนอนกรนสบาย ชาวบ้านเริ่มพูดกันหนาหู สะใภ้บ้านยายบุญขี้เกียจชะมัด แม่ผัวป่วยยังปล่อยให้นอนซม แบบนี้อยู่กันได้ยังไง ไอ้ทองเริ่มอับอาย ทุกคนมองเมียเขาเป็นตัวขี้เกียจ แต่สายหยุดไม่สนใจ ยังคงทำตัวสบาย จนวันหนึ่งยายบุญลุกไม่ขึ้น ต้องให้ไอ้ทองหามไปหาหมอ สายหยุดยังนั่งแกะเม็ดแตง ทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ ชาวบ้านมองกันใหญ่ ลูกสะใภ้แบบนี้ทนอยู่ได้ยังไง ไอ้ทองเม้มปากแน่น ใจเริ่มคิดหนัก เขาควรทำอย่างไรกับเมียคนนี้ดี ยายบุญนอนซมอยู่บนแคร่ ไอ้ทองหามแม่ไปหาหมอ สายหยุดยังนั่งแกะเม็ดแตง ทำหน้าไม่ทุกข์ไม่ร้อน หมอบอกยายบุญร่างกายอ่อนแอ ต้องพักผ่อนให้มาก ไอ้ทองพยักหน้า คิดในใจเดี๋ยวกลับไปจะให้เมียช่วยดูแล พอถึงบ้าน ไอ้ทองหันไปบอกเมีย สายหยุดเอ็งช่วยดูแลแม่หน่อย สะใภ้ทำตาโตร้องเสียงหลง ให้ข้าดูแลแม่เอง ไม่เอาหรอก ไอ้ทองเริ่มมีน้ำโห เมียใครก็ต้องช่วยกันดูแลแม่ผัว สายหยุดสะบัดหน้า ข้าไม่ใช่หมอ ไอ้ทองหมดคำพูด ยายบุญนอนน้ำตาไหล สายหยุดลุกขึ้นยืน ปัดกระโปรงตัวเอง ถ้าเอ็งอยากดูแลแม่ก็ทำเองสิ พูดจบก็เดินเข้าห้อง ทิ้งไอ้ทองยืนอึ้ง ยายบุญนอนถอนหายใจ ตกเย็นไอ้ทองต้องหุงข้าวเอง ป้อนข้าวแม่เอง สายหยุดนั่งทาเล็บ เอาแต่เป่าพัดให้เล็บแห้ง ชาวบ้านเริ่มทนไม่ไหว ซุบซิบกันทั่วหมู่บ้าน ผู้หญิงอะไรใจดำ เมียแบบนี้อยู่ไปก็มีแต่ทุกข์ ยายบุญมองลูกชาย เอ่ยเสียงแผ่วทองเอ๋ยเมียเอ็ง ไอ้ทองเม้มปากแน่น กำหมัดแน่นไม่พูดอะไร ตกดึกเขานั่งคิดทั้งคืน ควรทำอย่างไรกับเมียคนนี้ดี ทนต่อไปหรือควรตัดสินใจบางอย่าง ไอ้ทองนั่งนิ่งอยู่หน้าบ้าน สายหยุดนั่งส่องกระจก ยายบุญนอนซมอยู่บนแคร่ บรรยากาศบ้านเงียบกริบ ชาวบ้านเดินผ่านมองเข้ามา กระซิบกันเบาๆ ลูกสะใภ้บ้านนี้ทำไมมันขี้เกียจนัก แม่ผัวป่วยยังไม่ช่วยดูแล ไอ้ทองนั่งก้มหน้า ใจหนักอึ้ง เขารู้ดีว่าคนทั้งหมู่บ้านนินทาเมียตัวเอง แต่สายหยุดไม่สะทกสะท้าน พอตกเย็นไอ้ทองหุงข้าว สายหยุดเดินเข้ามา ไม่ได้ช่วยแต่ยืนเท้าสะเอว กับข้าวมีอะไรบ้าง ไอ้ทองไม่ตอบ สายหยุดทำหน้ามุ่ย ข้าหิวข้าวทำไมไม่ทำให้ข้ากิน ไอ้ทองมองหน้าเมีย เอ็งมีมือมีเท้า ทำเองบ้างสิ สายหยุดเบะปาก ก็ข้าแต่งมาเป็นเมียไม่ได้แต่งมาเป็นคนใช้ ไอ้ทองกำหมัดแน่น ยายบุญได้ยินถึงกับถอนหายใจ สายหยุดเดินไปหยิบจาน ยื่นให้ไอ้ทองตักให้ข้าหน่อย ไอ้ทองมองเมียไม่พูดอะไร คืนนั้นไอ้ทองนอนไม่หลับ นอนคิดทั้งคืน ถ้าเมียขี้เกียจอย่างนี้ไปตลอด เขาจะอยู่กับมันได้ยังไง รุ่งเช้ายายบุญลุกไม่ไหว ไอ้ทองตื่นแต่เช้าหุงข้าวทำกับข้าว สายหยุดยังนอนกรนไม่ลุกจากที่นอน ไอ้ทองมองเมียแล้วเริ่มตัดสินใจบางอย่าง เขาจะทนต่อไปหรือควรทำอะไรสักอย่าง ไอ้ทองนั่งจ้องหน้าเมีย สายหยุดยังนอนขดอยู่บนแคร่ ยายบุญนอนซมไม่พูดไม่จา บรรยากาศเงียบสงัด ไอ้ทองลุกขึ้นไปหุงข้าว เสียงฟืนลุกดังเปรียเปรสายหยุดลืมตาขึ้น ขยับตัวไปนั่งหาวอด ข้าวสุกหรือยัง เสียงสายหยุดดังขึ้น ไอ้ทองเหลือบตามอง แต่ไม่ตอบ สายหยุดเดินอ้อยอิงไปล้างหน้า